นะครับล่าสุดครับคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบ 1,480 ล้านบาทเดินหน้าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ต้องบอกงี้ก่อนนะว่าจริงแล้วเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีโครงการธงฟ้าราคาประหยัดช่วยเหลือประชาชนในทุกปีอยู่แล้วโดยเฉพาะที่การค้าภายในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยครับไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาล นะฮะข้าวสารต่างๆไปจำหน่ายราคาถูกอยู่แล้วแต่ว่านี่รอบนี้อัดงบอีก 1,480 ล้านบาทเลยนะฮะกับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะครับก็จะจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นอย่างที่ผมบอกแหละจำเป็นในครัวเรือนคนไทยก็นี่แหละครับหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่ไก่ข้าวสารน้ำมันพืชน้ำปลา น้ำตาลนี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะในราคาประหยัด90 วัน 3 เดือนเลยนะหลังจากนี้ไปนะครับ สิ่งที่เขาจะทำนะครับจะมีอะไรบ้างกับงบ 1,480 ล้านบาทนี่แหละครับก็จะไปจำหน่ายสินค้าที่จำเป็น ในราคาประหยัดคือถูกกว่าท้องตลาดอะว่างั้นเถอะนะตามร้านสะดวกซื้อตามตลาดตามห้างสรรพสินค้าประจำท้องถิ่นแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ปั๊มน้ำมันก็ไปจำหน่าย 3,000 จุดเลยทั่วประเทศนี่แล้วก็มีรถโมบายของกระทรวงพาณิชย์ ออกเคลื่อนที่ไปจำหน่าย50 คันแต่นี่จะเน้นกรุงเทพและปริมณฑล นะครับแต่ว่าครอบคลุม ทั่วทั้งประเทศเนี่ยกับปั๊มน้ำมันเนี่ยนะตามตลาดนัดร้านสะดวกซื้อเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ เวลาไปเดินห้าง ไปปั๊มน้ำมันก็สังเกตป้าย พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปรีเข้าไปเลยเพราะว่าจะมีสินค้าที่จำเป็น ในราคาประหยัดในราคาถูกกว่าท้องตลาดอย่างแน่นอน ก็เป็นการลดภาระลดค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าเราไปได้นี่คือในส่วนของกิจกรรมที่จะเตรียมที่จะไปจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดให้กับประชาชนทั่วทั้งประเทศของกระทรวงพาณิชย์ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ไหนๆก็จะไปขายแล้ว <laughs> ก็ต้องไปจัดหาสินค้าด้วยนะท่านผู้ชมนี่แหละครับเขาก็จะไปจัดหาสินค้าที่จำเป็นจากสมาคมผู้ค้าปลีกค้าส่ง ก็จะเน้นสินค้าเกษตรนะครับหมูไก่ไข่ไก่นี่สินค้าอุปโภคบริโภคน้ำมันพืชน้ำตาลน้ำปลาอะไรต่างๆเหล่านี้แหละ ในราคา ประหยัด ถูกกว่าท้องตลาดจำเป็น พูดง่ายของที่มันต้องกินต้องใช้ในแต่ละวันเขาจะเน้นอย่างนี้นะครับนี่แหละครับ ก็จะไปดิวซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีโครงการธงฟ้าราคาประหยัดออกหน่วยจำหน่ายสินค้าราคาถูกเวลาที่มีโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เขามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขามีดิว แต่ละจังหวัดกับสมาคมผู้ค้าส่งค้าปลีกนะฮะหมูเห็ดเป็ดไก่เขามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะจัดสินค้ามา ภายในงบ 1,480 ล้านบาทในช่วง 90 วันนี้แหละเพื่อมาจำหน่าย ในราคาประหยัดในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับก็เป็นการ save เงินในกระเป๋าไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกหลังจากนี้ เจอป้ายหรือเจอบูธโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตรงเข้าไปเลยนี่นะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกก็บอกว่าให้เร่ง แก้ปัญหาของแพงโดยเฉพาะ อย่างแรกเลยสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรที่ไม่จำเป็นไม่เป็นไรแต่สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ที่ต้องกินที่ต้องใช้ในแต่ละวันเนี่ย นะครับ น้ำปลาน้ำมันพืชน้ำตาล หมูเห็ดเป็ดไก่ไข่ไก่เนี่ยนี่ไอ้พวกนี้จำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นก็หารือกับผู้ประกอบการ นะครับบางส่วนที่ต้นทุนไม่ได้สูงเนี่ยก็ตรึงราคาก่อน นะครับไม่ใช่ว่า เห็นสินค้าหมูขึ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอขึ้นบ้าง ก็ดูต้นทุนด้วยนะเพราะฉะนั้นสินค้าประเภทอื่นก็พยายามตรึงราคาอย่าไปซ้ำเติมประชาชนในช่วงนี้นะครับ ส่วนเนื้อหมูที่นำเสนอข้อมูลมาอย่างน้อยๆที่ภาครัฐเขาวิเคราะห์นะครับอย่างแรกก็คือต้นทุน ที่มันสูงขึ้นนะครับในเรื่องของค่าอาหารค่ายานี่ โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโรคก็ต้องยอมรับว่ามีบางส่วนที่หมูมันตาย เขาบอกว่าปีก่อนๆเนี่ยนะครับลูกหมูที่ออกสู่ท้องตลาดเฉลี่ยประมาณ 20-22 ล้านตัวปีที่แล้วเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง10 กว่าล้านตัวเพราะฉะนั้น supply ในท้องตลาดหายไป เพราะบางส่วนอาจจะเป็นโรคเพราะฉะนั้นนี่แหละครับกรมปศุสัตว์บอกว่าหลังจากนี้นะเล้าหมูก็จะเน้นเลี้ยงแบบปลอดโรค มีสุขอนามัยมีมาตรฐานของเขาอยู่นะนี่ แล้วก็ไปตรวจ demand supply นะ demand คือความต้องการซื้อ นะความต้องการผู้บริโภคในท้องตลาดเนี่ย กับ supply คือจำนวนลูกหมูที่มีอยู่เนี่ยเป็นไงมันใกล้เคียงกันหรือเปล่าหลายส่วนบอกมันก็มีออกเยอะนะ เนี่ยวันก่อนเมื่อวานเห็นไหมมีข่าวที่ระยองเนี่ยผู้ประกอบการเลี้ยงสุกรบอกเนี่ย เลี้ยงเต็มเล้าเลย <laughs> ยังไม่มีคนมาซื้อเลยเพราะฉะนั้นเอ๊ะ หรือว่าหมูมันมี แต่มันไปติดขัดอะไรตรงไหนมีการกักตุนอะไรหรือเปล่าก็ต้องไปดู demand กับ supply ว่าจริงๆมันปกติไหมถ้าปกติแล้วทำไมราคามันสูงเพราะฉะนั้นมันต้องมีปัญหาอยู่ตรงจุดไหนสักอย่างแหละก็ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะตอนนี้ ก็เริ่มมีผู้ประกอบการคนที่เลี้ยงหมู ตามลูกขุนต่างๆเนี่ยนะฮะก็เริ่มออกมาบอกแล้วเนี่ยทำสัญญาอยู่ก็เลี้ยงอยู่ก็ไม่มาจับไม่มาอะไรสักทีเห็นไหมฮะก็เริ่มมีข่าวมีคราวออกมาเหมือนกัน นอกจากนี้ ก็เน้นย้ำไปที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดนี่แหละซึ่งมีอยู่ทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดทุกอำเภอ ก็เน้นในการขายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในราคาถูกในราคาประหยัด